ทักทายยามกลางวันครับ ตอนนี้ที่สวนอินทผลัมตองห้าเพชรบุรีนะครับ มามีทำอะไรครับ
เด็ดผลอีกตามเคย
เด็ดผลตามเคยนะครับ เด็ดมากนะครับวันนี้เด็ดเด็ดเยอะเลย เด็ดทุกวันนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็โน้มช่อแล้วก็แต่งผลนะครับ แล้วก็ยังมีผสมอยู่นะสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับรอบๆต้นก็จะเป็นอย่างนี้ แต่งเสร็จแล้วเตรียมพร้อมแล้วก็พ่นนะครับพ่นยานะครับ พ่นกันเชื้อรานะครับ แล้วก็ห่อนะครับ นี้ต้นนี้สูงเป็นพิเศษนะครับ อันนั้นบันไดสี่เมตรนะครับ สูงเลยนะครับ ที่สวนอินทผลัมตองห้าเพชรบุรีนะครับ ปีนี้ก็ฝากอุดหนุนเกษตรกรชาวสวนอินทผลัมกันด้วยนะครับ หวานกรอบอร่อยเช่นเคยนะครับ พบกันครับผม สวนอินทผลัมตองห้าเพชรบุรีครับ